สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับอีกรุ่น เป็นรุ่นสก.นะครับ สมทบทุน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ สร้างเมื่อปี 2536 นะครับ ก็ผ่านมาประมาณ28 ปีแล้วนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญออกแบบที่ ออกแบบเฉพาะเลยครับสวยงามไม่ซ้ำแบบใครเลยนะครับ ครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้า ครับ กระไหลทองลงยา ครับกระไหลทองก็หายไปหมดแล้วนะเพราะว่าถูกจับ สัมผัสบ่อย ครับก็จะ หลุดหายไปเรื่อยเหลือแต่ สีลงยา เป็นสีแดงนะครับสีแดง สังเกตในอัลปาก้าก็จะเป็นสีสะท้อนเงาอย่างนี้นะครับเงาแจ่มชัดเลยครับ ก็จะต่างจากสีเงินนะครับผม ครับ มีความหนานะครับเส้นจีวรหลวงพ่อก็คมชัดนะครับ ครับถือว่าเหรียญนี้ก็น่าจะโอเคเนาะ ครับ อัลปาก้าก็เป็น โลหะนิกเกิล นะนิกเกิล <laughs> ผสมทองแดงนะครับก็จะ มาเป็นกลายเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รอยขีดตัดเฉียงขยัก แต่ละกีบ ครับ ก็ แบบบางที่ ผมก็อาจจะไม่ทราบต้องขออภัยด้วย ท่านผู้ชมที่รู้ก็ ทักทายเข้ามาบอกกันได้ถือจะเป็นพระคุณอย่างสูง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์บางท่านนะครับที่ให้ความรู้ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับ ผมขอ ยก เชิดชูเลยนะครับเป็นผู้ที่มีพระคุณ อย่างสูงเลยนะครับสำหรับเซียนพระบางท่านที่ให้คำแนะนำมานะครับผม ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีหลายสีครับลงยาสีน้ำเงิน สีเงินก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับตามที่ไปค้นดูข้อมูล ก็จะมี เนื้อทองแดงทองแดงรมดำ ผิวไฟ ครับราคาแตกต่างกันไปเนาะ นะครับ ครับ ด้านหลังก็จะมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับครับ ดูนะครับ เป็นเงาสะท้อนสวยงามตัวสีก็ถือว่าโอเคครับคมชัดนะครับเส้น สะท้อนครับ ครับ แถว พื้นด้านขอกเนี่ยก็จะเป็นมีเส้นตัดเส้นอะไร ครับสังเกตนะเส้นตัดนะครับ นะครับเนี่ยสวยงาม ครับ นะครับ ก็แล้วผมดูนี่ ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ โอ้เนาะ ครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับเส้นตัดครับผม รอบไหมครับ เนาะ นี่ครับลักษณะนี้ เอา <laughs> พอดูได้เนาะ ครับ ก็ยังไม่ชำนาญ <laughs> นะครับผมก็ สวยงามครับด้านหลังนะครับสวยงาม กระไหลทองก็มีนิดหน่อยออกไปหมดแล้ว <laughs> นะครับวันนี้คุยกันแบบสบายๆเนาะสไตล์กระจรผม ก็ไม่มีอะไรมากรอยตัดก็ เป็นลักษณะ อวกาศนะครับไม่มีเคลือบมีสีเคลือบอะไรมันก็ไม่เห็น ไม่เป็นรอยตัดรอยชัดเหมือนอย่าง เนื้อทองแดงนะครับที่เป็นทองแดงลำดำเนี่ยเขาจะชัดเขามีความแห้ง อันนี้ก็ถือว่ามีความแห้งความเก่าอยู่แล้วนะครับผม เนาะ ก็ ถ้ามี วัตถุมงคลหลวงพ่อคูณก็ผมจะนำมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ท่านที่มีในมือก็ลองมาเปรียบเทียบดู นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่าจะว่าภาษาลาวก็ว่าภาษาไทยให้เราเนาะ เนาะว่าลาวถนัด ไทยน้ำเนาะครับผม สีน้ำเงินก็จะเป็นเนื้อเงินครับเนื้อเงินก็เป็นผิวสากๆขึ้นสีขาวหน่อย เงาพื้นๆนะครับครับถ้าเป็นเนื้อเงิน จับดูก็เป็นหนักๆหนึบๆนะครับ ก็คอยว่าคอยศึกษากันไปนะครับ วันนี้ทั้งลาวทั้งไทยเอา <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมยุคนี้ยุคโควิดโอ้โห เนาะไม่รู้จะว่าไง เป็นกำลังใจให้ ยา แบบไหนก็เอามารักษา ได้เท่านั้นนะขอให้เราหายนะครับผม เป็นยาสมัยใหม่ยา แผนโบราณเราก็ได้นั่นแหละเนาะ ทำอะไรจะให้เรารอดครับวันนี้ขอทิ้งท้ายก็ว่า ให้ท่านจงโชคดีนะครับมีความสุข ครับ สวัสดีครับผม